เรากำลังเดินขึ้น Seoul Tower กันนะคะ จากจุดจอดรถนะคะ ก็ เดินขึ้นไปอีก 700 เมตร นะคะ ระหว่างทางก็จะมีห้องน้ำให้เข้า นั่นที่เราจะไปนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่า ถ้าเราเหนื่อยเราเดินถอยหลังนะคะ
อย่างนี้บ้างอะไรบ้างนะ
เดินถอยหลัง ถ้ารู้สึกเหนื่อยนะคะ เดินถอยหลัง เพราะจะมีช่วงชัน
มีแต่ยาแก้ท้องอืดอะ
ไอ้ยะ
ไม่ช่วยอะไรเลย
ลมแรงมากค่ะณจุดนี้ การเดินถอยหลังมันช่าง จะลงไหม
แม่ตรงนั้นก็สวยเห็นไหมที่มันวนไฟอะค่ะ
ใช่ ใช่
ดีนะมันเย็น
เราเดินถอยหลังกันดีกว่า
เอากลับด้านบ้างค่ะ เออมันเหนื่อยน้อยกว่าจริงๆนะ
อันนี้คือ
มันไม่ใช่แรงโน้มถ่วงน้อยลงปะ
เรากำลังเดินถอยหลังอยู่นะ คือ
ระวังชนนะพี่มันไม่
มันไม่ได้ช่วยทำให้เราหายเหนื่อย แต่ว่า มันทำให้เราต้องเกร็ง แล้วก็ เหมือนโฟกัสไปที่ ขามากขึ้น เราจะไม่เห็น เส้นทางข้างหน้า นะคะ มันไม่ได้ทำให้เราหายเหนื่อยเลย <laughs> มันทำให้เราเกร็ง
ไปยังไงก็ไม่หายเหนื่อยโอเค
<laughs> มันทำให้เราเกร็งเท้า เฮ้ยถึงแล้ว
ไว้ใจอัด
ไอ้ยะ ถึงแล้วค่ะ <laughs>
เหนื่อยไหมคราวที่แล้ว
จ๋า
คราวที่แล้วมาตอนหน้าเรา
เรา ไม่คล้องกุญแจเพราะเรายังไม่มีแฟน แต่ว่า เรา สามารถคล้องกุญแจกับเพื่อนๆได้นะคะ ถึงแล้ว Seoul Tower อากาศเย็น ความกดอากาศต่ำค่ะ เราอาจจะต้องแต่งตัวเต็มกันนิดนึงนะคะ เวลามา แต่ว่าใน ทัวร์นะคะ ไม่ได้แบบ include ในส่วนของการขึ้น ข้างบนนะคะ เก็บภาพมาฝากกันเพียงเท่านี้